พรุ่งนี้นะคะจะไป admit กระตุ้นคลอดแล้วนะคะ อายุครรภ์ 40 สัปดาห์ถามว่ามีคำแนะนำอะไรไหมนะคะ ก็คือถ้าหากสมมติว่านะคะคุณแม่อายุครรภ์ที่เรียกว่าครบกำหนดแล้วก็คือ 40 week เนี่ย โดยมากนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้รอไปจน 41-42 week หรอก เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะรกเสื่อมอะไรพวกนี้มันจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็โอกาสที่เด็กจะเกิดภาวะพร่องออกซิเจนก็สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะ การกระตุ้นคลอดเนี่ยหมายถึงการ admit แล้วก็ไปกระตุ้นเพื่อให้เจ็บครรภ์คลอดเนี่ยจริงๆแล้วค่ะ ก็อยู่ที่คุณหมอพิจารณา อาจจะทำที่ 40 week หรือที่ 39 week ก็ได้ ในขณะที่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เริ่มกระตุ้นคลอดตั้งแต่ช่วง 38 week กว่าๆก็มีนะคะ ก็ขึ้นกับคุณแม่แต่ละคน คือแบบเห็นแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะปัจจัยของคุณแม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็คือขึ้นอยู่กับที่คุณหมอประเมินนั่นแหละว่าเราควรจะต้องกระตุ้นคลอดหรือยังทีนี้หมอก็จะพูดรวมๆเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนก็ตาม ที่กำลังได้รับการนัดหรือได้รับคำแนะนำว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อกระตุ้นคลอดแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราควรที่จะ เตรียมละกันสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ นอกเหนือจากการเตรียมตัวเพื่อไปโรงพยาบาลนะคือถ้าเตรียมตัวไปโรงพยาบาลพวกของใช้ต่างๆ เครื่องปั๊มนมอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นเรื่องเบสิกละแต่สิ่งที่หมอจะแนะนำก็คือว่าการเตรียมความรู้สึกเราเนี่ยแหละถ้าหากเราจะต้องได้รับการกระตุ้นคลอดอะเราควรที่จะเตรียมความรู้สึกของเรายังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะหมออยากจะบอกนะคะว่าการกระตุ้นคลอดไม่ได้หมายความว่าเราจะคลอดเองได้ เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่หมอประเมินแล้วว่ามีโอกาสที่อาจจะคลอดได้ ก็เลยกระตุ้นให้ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เราคิดว่ากระตุ้นไม่ได้อะกระตุ้นไม่ขึ้นแน่ๆแบบ 100% ผ่าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่หมอก็จะไม่ค่อยกระตุ้นให้หรอกค่ะ เพราะว่า มันเหมือนเจ็บตัวฟรีเนาะคือถ้าหมอชัวร์น่ะแล้วหมอมั่นใจแล้วว่ากระตุ้นไปยังไงก็ผ่าเนี่ยโดยมากคุณหมอจะคุยให้คุณแม่แบบเลือกวันผ่าหรือนัดผ่ามากกว่า อันนี้คือหมอพูดจากความรู้สึกตัวเองนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวหมอก็จะทำประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่กลุ่มที่เรารู้สึกว่า ก็ลองกระตุ้นพอไหวลองดูได้ แต่ว่าแต่หมอก็จะบอกกับคุณแม่ทุกคนนะคะที่หมอได้ ให้กระตุ้นคลอดนะหมอก็จะบอกว่า กระตุ้นได้นะ ก็คือจะได้ลองเจ็บ ท้องดูว่าตอนเจ็บท้องคลอดเนี่ยเป็นยังไง แต่ถามว่าสุดท้ายเนี่ยกระตุ้นไปแล้วจะคลอดเองได้ไหมเดี๋ยวเราคงต้องดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะการรอคลอดเนี่ยมันก็ต้องมีการประเมินทั้งเรื่องของการเปิดของปากมดลูก รวมทั้งการเคลื่อนของเด็กลงไปในอุ้งเชิงกรานด้วยเนี่ยว่าเขาจะลงอุ้งเชิงกรานได้หรือเปล่า หรือปากมดลูกจะเปิดได้ไหมบางคนคือกระตุ้นไปแล้วปรากฏปากมดลูกอาจจะเปิดไปถึงแค่3เซน4เซนแล้วก็ไม่เปิดเพิ่ม เพราะว่าคลอดได้มันต้อง10เซนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดปากมดลูกมันเปิดไม่ถึง10เซนสักทีเนี่ยผ่านไปละ6ชั่วโมง7ชั่วโมง ไม่มีประโยชน์ในการรอต่อนะคะ มันเป็นความเสี่ยงมากกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้รับการกระตุ้นคลอดก็ถือว่าเรามีโอกาสได้ลองนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมใจเผื่อไว้นิดนึงแล้วกันว่าสุดท้ายคือถ้ากระตุ้นไม่ไปไม่มาเราอาจจะต้องผ่านะคะ ก็เตรียมใจเผื่อการที่จะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดเท่านั้นเองนะคะ